สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องวรินทร์ Channel อีกแล้วนะครับผมมาพร้อมกับผมเซลจูนนะครับผมวันนี้ผมมาพร้อมกับรถ Toyota FORTUNER ปี 2011 หน้าแชมป์นะครับเป็นรถครอบครัวที่ว่า ขายดีอันดับหนึ่งตลอดกาลก็ว่าได้นะครับผมคันนี้ก่อนจะไปรับชมนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องวรินทร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมหลังจากที่กดติดตามกด Subscribe ช่องวรินทร์แล้วเรามาดูรีวิวกันเลยครับผมว่ารถนี้จะสวยถูกแล้วก็มีอะไรเป็นของแถมบ้างครับผม มาดูกันเลยครับ โอเคเรามาดูกันที่ด้านหน้านะครับผม Toyota FORTUNER ปี 2011 หน้าแชมป์นะครับผมตัวนี้นะครับผมปี 11 เนี่ยมันจะแยกเป็น 2 ตัวนะครับคือตัวแรกคือ หน้าหยักนะครับของเราเป็นตัวปลายปีคือหน้าแชมป์นะครับผม มีมาพร้อมกับไฟนะครับผมไฟตัวใหม่แล้วนะครับกระจังหน้าหน้าแชมป์เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมส่วนหน้าหยักเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าสีเทา2ขีดธรรมดาครับผมซึ่งตัวหน้าแชมป์เนี่ยจะดูให้ความ หรูดูความสปอร์ตกว่านะครับผมเรามาดูกันบ้างว่าหน้าแชมป์มีอะไรบ้างนะครับผมเรามาดูกันที่ไฟนะครับผมไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมส่วนกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมมี5 4ขีดนะครับผมดูเรียบหรูครับผม ส่วนไฟตัดหมอกนะครับ สภาพดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับผม หลังจากที่เราดูด้านหน้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาดูกันด้านข้างกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรบ้างคันนี้นะครับเรามาดูกันส่วนด้านข้างกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยที่เจอเลยปุ๊บล้อแม็กนะครับผมตัวนี้ล้อแม็กลูกค้าเขาได้เปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นล้อขอบ 20 นะครับผมมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับผมดูหล่อลงตัวมากนะครับคันนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวหูกระจกนะครับผม ส่วนเป็นมือจับโครเมียมนะครับตัวนี้ลูกค้าเขาใส่เพิ่มมากันถลอกนะครับผมสภาพใหม่มากๆแล้วก็บันไดขาตั้งคือสีดำสนิทนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยบ้างจากการใช้งานแต่ว่าถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับผมหลังจากที่เราดูด้านข้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูกันที่ภายในกันบ้างว่าภายในตัวนี้ ใหม่ขนาดไหนนะครับผมเรามาดูข้างในกันเลยครับ เรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะครับผมภายในคันนี้นะครับถือว่าสะอาดมากนะครับผมเป็นรถ7ที่นั่งภายในเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับสีครีมนะครับผมดูเรียบหรูมากๆส่วนอย่างอื่นนะครับผมเรามาดูกันที่ตัวจอบ้างนะครับผมจอเป็นจอ Android นะครับอันนี้ลูกค้าติดมาใหม่สามารถดู YouTube อะไรได้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็หลังจากดูจอกันแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว Air นะครับผมเป็น Air Auto นะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ ครับผมโอเคหลังจากที่แอร์แล้วนะครับผมเรามาดูกันที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับผมตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเพื่อว่าใช้ในการสะดวกในการใช้งานเหมือนขับรถอยู่แบบนี้ครับ คือเราก็สามารถเพิ่มเสียง ปิดเสียงอะไรได้เลยนะครับโดยไม่ต้องไปยุ่งกับจอนะครับผม หลังจากที่ดูพวงมาลัยกันแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ลืมแจ้งเลยคือตัวนี้เป็นตัวเกียร์4 speed นะครับผมเป็นตัว D3 เป็นตัวเกียร์4 speed นะครับผมตัวนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ 178,000 กิโลนะครับถือว่า รถปี 11 ไมล์ 178,000 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่เยอะและก็ไม่น้อยนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ รถทั่วไปเขาใช้งานนะครับผมส่วนด้านมือขวาของผมเนี่ยคือเป็นพวก กระจกไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้า กระจกขึ้นลงออโต้นะครับผมตัวนี้นะครับอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับผมลายไม้ในรถนะครับไม่ว่าจะเป็นลายไม้ ตรงวิทยุตรง พวงมาลัยแล้วก็ตรงที่ปรับกระจกนี่คือสภาพใหม่มากๆนะครับผมคือลูกค้าได้ไปเนี่ยคือ ใช้ได้อีกยาวนะครับผมหลังจากที่ดูด้านหน้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่เบาะหลังกันบ้างนะครับว่ามีความกว้างอะไรแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูที่เบาะหลังกันเลย ตรงเบาะหลังนะครับผมก็เบาะหนังสีครีมโรงงานเหมือนกันนะครับผมตัวนี้มีแอร์มาจากโรงงานนะครับเป็นแอร์ด้านบนนะครับผมจอนี้ลูกค้าติดมาเพิ่มนะครับผมเพื่อว่าด้านหลังเนี่ยจะได้ดูได้เหมือนด้านหน้านะครับผมตัวนี้แอร์นะครับสามารถ ปรับอุณหภูมิได้ตรงนี้นะครับผม โอเคเย็นสบายมาก รถ7ที่นั่งนี่คือบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยคือแอร์จะอยู่ด้านหลังเลยซึ่งทำให้คนนั่งกลางเนี่ยไม่ได้รับแอร์นะครับส่วน Fortuner ตัวนี้นี่คือมีแอร์ด้านบนมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างว่า จะนั่งได้กี่คนแล้วก็เด็กตัวเล็กๆเนี่ยจะนั่งได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเดี๋ยวเราพามาดูกันเบาะด้านหลังกันบ้างนะครับผมว่ามันจะนั่งได้ไหมเดี๋ยวผมต้องลองไปนั่งนะครับโอเคผมเปิดให้ดู โอเคตัวนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวผมลองไปนั่งนะครับ เลย ดูว่าจะนั่งได้ไหมนะครับผม กล้องเห็นไหมปุ๊บ โอเค ผมสูง178นะครับถือว่า นั่งได้นะครับผมถือว่านั่งได้นะครับตัวนี้แต่ว่าถามว่านั่งไกลๆมัน ยืดขาได้ไหมก็ อาจจะ อึดอัดสักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเด็กๆนี่นั่งได้สบายนะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่า ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับ คนที่มีครอบครัวรถ7ที่นั่ง ไปเที่ยวกันก็คือถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม หลังจากที่เราดูภายในกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ราคากับของแถมบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ดูข้างหน้า ผมลืมเลยนะครับผมก่อนที่จะไปดูราคาลืมพามาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังนี่ถือว่าสำคัญมากของ Fortuner ดูว่าจะเก็บของได้เยอะขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูกันด้านหลังกันก่อนเชิญเลยครับตากล้อง อย่างแรกเลยนะครับด้านหลังนี่คือที่แต่งมาใหม่เนี่ยคือ ตัว ค้ำนะครับค้ำด้านหลังนะครับผมตัวค้ำด้านหลังเนี่ยลูกค้าก็แต่งเพิ่มมาเพื่อว่าตอนเดินทางตอนอะไรเนี่ยรถมันจะได้ไม่โยกไปโยกมาคือช่วงล่างเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยครับผม หลังจากที่ดูค้ำแล้วก็มาดูที่ปลายท่อนะครับผมตัวนี้ก็ลูกค้าแต่งมาเอาแต่งมาสวยๆนะครับปลายท่อไม่ได้ดังอะไรมากนะครับผมหลังจากที่ดูภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูข้างในว่า สามารถเก็บของได้เยอะขนาดไหนนะครับเรามาดูกันเลย นี่ มาดูกันที่ภายในนะครับผม ตรงนี้นะครับผมรถ Fortuner เนี่ยสมมติว่า เราไม่ได้ไปถึง7คนเราไปกันแค่5คนนะครับเดี๋ยวผมมาดูว่า วิธีเก็บ เขาเรียกว่าวิธีเก็บเบาะเพื่อว่าสามารถเอาของตั้งได้เยอะๆเนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ อย่างแรกก็ต้องพับก่อนนะครับผม นี่ แล้วก็อันนี้มีสายนะครับเราก็ดึงเลย ดึงเลย นี่ โอเค นี่ สมมุติว่าเราไปกันไม่เยอะนะครับเราก็สามารถเก็บเบาะไว้ด้านบนนะครับเพื่อว่าวางสิ่งของ ต่างๆได้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นพรม 3D นะครับ ลูกค้าเขา ติดมาเพิ่มนะครับผมติดมาทั้งคันเลยผมก็ลืมแจ้งไปเมื่อกี้ติดมารอบคันเลยมูลค่าก็ 3-4 พันบาทนะครับก็เราก็ฟรีไปเลยครับผมตัวนี้ ดูสะอาดแล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับผม หลังจากที่เราดูด้านหลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงนี้ถึงช่วงสำคัญแล้วช่วงราคาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าราคาผมจะขายเท่าไหร่แล้วก็มีอะไรที่เป็นของแถมบ้างเดี๋ยวดูกันเลยครับ สำหรับ Toyota Fortuner ปี 2011 หน้าแชมป์ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่อง 2.7 เบนซินนะครับผมติดแก๊ส LPG มาพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม คันนี้นะครับผมขายที่ราคานะครับ 508,000 บาทนะครับผมถือว่าราคานี้ถือว่าถูกสุดๆผ่อนเดือน 10,000 บาท ดอกเบี้ย 4 ปี 2.79% 6 ปี 3.89% ถือว่าดอกเบี้ยถูกมากๆนะครับผมคันนี้ของแถมนะครับสมมติใครติดตามคลิปผมดูคลิปผมนี้มาผมฟรีไปเลยนะครับค่าจัดโอนฟรี ประกันฟรีจัดส่งฟรี เซ็นเอกสารถึงบ้านฟรีฟรีทั้งหมดนะครับผมลูกค้าเนี่ยเครดิตดีๆออกรถ0 บาทได้สบายเลยนะครับผมคันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องวรินทร์ด้วยนะครับผมช่องวรินทร์นะครับมีทั้งซื้อและขายรถนะครับผมใครที่อยากจะ ขายรถก็สามารถส่ง รูปมาในเพจ เรารับประกันว่าราคาที่เราตีเนี่ยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนนะครับผมสำหรับผมวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของผมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปใหม่ครั้งหน้านะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ